ติดในความสงบติดในความสุข นะของสมาธิอะไรนะ นี่กิเลสทั้งนั้นเลยนะ เรานึกว่าไม่มีกิเลสอย่างบางคนภาวนาแล้วก็ชอบสงบ พอเริ่มภาวนานะใจก็น้อมเข้าหาความว่างความนิ่งความสงบนะ คิดว่าดีวิเศษเหลือเกิน มองไม่เห็นนะว่ากิเลสครอบหัวอยู่นะ ถ้าเห็นอยู่ก็จะรู้เฮ้ย นี่มันราคะนี่หว่า ชอบในความสุขในความสงบ นะ ที่สงบจากการทำรูปฌานอย่างกำหนดลมหายใจแล้วจิตเราสงบอยู่กับลมนะลมดับกลายเป็นแสงสว่างอยู่กับแสงสว่างเลยนะ นะ เนี่ยเดินอยู่ในรูปฌานแล้วพอใจสบายนะ หรือเดินเข้าอารูป อย่างเราเจริญเมตตา กำหนดจิตกว้างขวางไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ อยู่กับความเมตตาแผ่ซ่านไปทุกทิศทุกทาง สบายสงบนะ อันนั้นเป็นอารูปราคะ